สวัสดีค่ะออแอนะคะ ก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะคะ สู่รายการตุ๊ดเที่ยวไปค่ะ ตอนนี้เรตติ้งของเรากำลังมาแรงมากนะคะเคยเที่ยวไทยที่ว่าแรงก็ยังยอมแพ้ตุ๊ดเที่ยวไปเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็พาทุกท่านมาที่ Silver Lake พัทยาค่ะ
โอเค
สวยงามมากค่ะ วันนี้อากาศดีมากๆค่ะ วันนี้มาแบบไม่ผิดหวังเลย วันนี้พวกเรามีทีมงานด้วยนะคะ เป็นทีมงานข้างหลังภาพค่ะ มาดูกันเลยค่ะ เราจะมาถามความ ทุกท่านนะคะที่มาด้วยกันในทีมงานนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นการเที่ยวตุ๊ดเที่ยวไทยครั้งแรกของพวกเราของทีมเรานั่นเองนะคะ น้องกู๊ดค่ะวิโชคเป็นไงบ้างคะมาที่วันนี้
สวัสดีครับ อากาศสดชื่นมากครับ มีใครมีโอกาสมาเที่ยวได้
ปลอมมากเลยอ่ะ กูไม่พูดนะ
พระคินค่ะ
อ๋อสรุปง่ายๆครับ <laughs> ท้องฟ้าที่มีเมฆ มีแสงอาทิตย์ตัดสดใสประกอบด้วยดอกไม้นานาชนิด แล้วก็สระน้ำที่มีลมพัด
พูดเยอะไปแล้ว
เกิดคลื่น
พูดเยอะไปแล้ว
ลมสวยงาม
น้ำแข็งใสค่ะหน้าใหญ่มาก น้องสาว
หน้าปลอม
รู้สึกยังไงคะรู้สึกยังไง
น้องสาวสุดที่รักค่ะ
หน้าปลอมหน้าปลอม
วันนี้ดิฉันคิดว่าเขาน่าจะมีความสุขมากกว่าการที่จะมาเที่ยวนะคะ
หน้า
พูด
วันนี้
ปลอม
นิดนึง
วันนี้พาใครมาด้วยคะ
พูดไม่ได้
หน้าปลอม
ต่อไปนินนี่ดาร์คค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ แต่ว่าน้ำแข็งไม่ช่วยออกอะไรเลย มาอย่างเดียวแล้วก็จะมาเอาผู้ชายด้วยค่ะ แค่นั้นแหละค่ะ นี่นี่
นี่นี่ตอแหล
วีช่องนะคะ คือเป้าหมายรายต่อไป ที่น้ำแข็งจะเอา แต่ไม่รู้เขาจะเล่นด้วยหรือเปล่า มันทำให้บรรยากาศซิลเล็กเสียความรู้สึกอะค่ะ
อืม
คือถ้ามีอีนี่มาด้วยเหมือนมาสวนสัตว์
มามาสวนสัตว์ ชมสัตว์ก่อนค่ะนี่สัตว์ค่ะสัตว์ สัตว์หน้าใหญ่มาก
ช้างธนู
คิดว่าท่านผู้ชมก็คงจะเห็นสภาพบรรยากาศของ Silver Lake พัทยาแล้วนะคะ ถ้าใครติดใจนะคะ
เล็ก
ก็มาเที่ยวกันได้ค่ะ
มาเดินทางยังไงคะ
มาเองค่ะ มัวมัวมาเองค่ะ ขอบคุณค่ะ